ของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพลมใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี อา องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดีมหาราชา สาธุดี มหาราชินี
ครับขออีกเพลงเดียวนะครับเป็นการปิดงานคือเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับแล้วเราจะได้จากกันไปสำหรับปีนี้แล้วเราต้องเจอกันอีกอีกหลายๆครั้งนะครับ ข้า วรพุทธเจ้า เอา มาโนและศีลการ นพภูมิบาลมุญญาเน เอกบรมจักริน พระสยามมิน พระยศยิ่งยง เย็นศิลาพระบริบาล ผลพระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ขอ บันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสิทธิ์ ดัง หวังไว้หาหรือไทย ดุจจากถวายชัย ชัยโย ใช่ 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 ขอจงทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ขอบคุณทุกท่านครับ